พื่อนงามบ่น้อเนาะ หมู่เพื่อนเนาะ ทาง YouTube ช้างเชื่อมสแตนเลส สปป ลาวเนาะ ราคาเป็นกันเองเพื่อนๆ อันดับแรกเนาะ ราคากันเป็นกันเองเนาะ ทำฝ้า มาเบิ่งห้องนี้อีกเนาะ ก็เวลาเร่งด่วนแน่เนาะเพื่อนๆเนาะ ไปเบิ่งห้องนั้นอีกเนาะ ติดมันนี่เนาะ เพื่อนๆ แบบเรียบง่ายเนาะ บ่แม่น <laughs> แบบติดแบบง่ายๆเนาะ มีวิธีของช่างเนาะ มันก็สิไว ถ้าว่าช่างแบบ ถ้าบ่ชำนาญจริงก็บ่รู้จักวิธีติดตั้งเนาะ อันนี้ก็คือฮาวระเบียงเนาะ ติดมื้อเช้านี่เนาะ โถดอกไม้ ฮาวระเบียงโถดอกไม้ ลายอลังการบ่เพื่อนๆเนาะ เฮ็ดมื้อละโตยังบ่ได้เพื่อนๆ โถดอกไม้นี่ ดัดลาย ถ้ามันบ่ตรงปก บ่ตรงอันนั้น มันบิดมันเบี้ยวก็บ่เอาเพื่อนๆ มีแต่ว่าเอาเป๊ะเลยเนาะ ไปฝั่งนั้นนำเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งฝั่งนั้นเนาะ ติดตั้ง โต โต สวยสดงดงาม โถดอกไม้ลายองุ่น ยังบ่ทันมีมือกล้องคือเก่าเนาะ อยากบอกวิธีติดตั้ง อยากเฮ็ดหยังหั้นนะ อยากมาร์ก อยากหยังให้เบิ่ง แต่ว่าบ่มีผู้จับกล้องให้ นี่ช่างพิมพ์ยัง เว้าง่ายๆ ยังบ่มีทุน บ่มีหยังอยู่เนาะเพื่อนๆเนาะ ก็เลยบ่มีผู้จับกล้อง บ่มีผู้อันนี้ เวลาเฮาติดตั้ง เฮาถ่าย เฮาอธิบายให้นะ ว่าเอาหยังตอกใส่ แล้วเอาหยังนั่นนะ เชื่อมแบบใดนะ มีแต่ว่าวันข้างหน้าเนาะเพื่อนๆเนาะ วันข้างหน้า เกิดว่าช่างพิมพ์มีทุน ช่างพิมพ์สิหามือกล้องมานี่แหละ หาคนถ่ายรูป ถ่ายอันนี้ เป็นมือกล้องให้ช่างเนาะ จั่งใดก็ช่างสิได้ไปป่าเด้อ หมู่เพื่อนสู่ผู้สู่คนเนาะ จั่งใดก็ขอฝากให้กดติดตามช่างพิมพ์หน่อยเด้อเนาะ ให้โอกาสช่างพิมพ์แหน่เนาะ เพื่อว่ามีโอกาสเปิดสร้างรายได้คือคนอื่นเขาหั้นนะ สาธุ ไปแล้ว บ๊ายบาย